Sean on the beat.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมโอมจากริมเลย์ซุปเปอร์ไบค์เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาพบกับเจ้าดำดุนะครับ เจ้านี่ชื่อว่า Ninja300 ABS KRT ครับผม ถามว่าทำไมมันถึง KRT KRT ก็คือเป็นชุดลายแต่งของ Kawasaki Racing Team นะครับ ซึ่งเขาออกแบบรถเจ้า Ninja คันนี้ให้มันมีเอกลักษณ์เพิ่มขึ้นนะครับผม เพราะว่าโดยทั่วไป Ninja ที่เราจะเห็นมันจะเป็นพวกสีเขียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันเป็นสีดำลาย Winter Test นะครับผม มันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ความ limited ของมันนิดนึงนะครับ รถคันนี้มีอะไรบ้างต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านที่ใครได้ไปโคตรคุ้มครับเพราะอย่างแรกเลยคุณได้ยางสายฟ้านะครับผม Pirelli Rosso นะครับ Rosso 2 นะครับ ยางหน้าหลังเนี่ยเต็มสิบแทบจะไม่มี ไม่ว่าง่ายคือยางมันมาหนึบอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไปดอกเนี่ยยังเต็มอยู่เลยนะครับ เอาไปก็เอาไปสาดโค้งเล่นได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีปั๊มบนนะครับเป็นปั๊มบนแต่งยี่ห้อ Racing Boy นะครับผมเป็นปั๊มลอยนะครับ แน่นหนึบมากก็คือทำให้เบรกได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะมีก้านคลัตช์นะครับผมเป็นก้านคลัตช์ที่สามารถปรับระดับได้ถึง 6 ระดับนะครับ ผมสามารถที่จะเพิ่มระดับมือได้นะครับ แล้วก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ ผมเปลี่ยนให้วันส่งมอบรถนะครับ ผมแล้วก็มีท่อบึ้มนะครับ เป็นท่อทรง SC นะครับ แล้วก็มีตุ้ม ไว้สำหรับเป็น stand ยกรถนะครับผม รถคันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เราก็มีรับประกันหลังการขายแล้วครับในส่วนของเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับแล้วคันนี้ออกรถไม่แพงนะครับ ถ้ามีเครดิตนะครับ ถ้ามีเครดิตก็ออกรถอยู่ 8,000 จบนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนประมาณ 2,900 นะครับคันนี้เป็น KRT ปี 2017 นะครับ 2017 แท้ๆนะครับ กุญแจ 2 ดอก บุ๊กคู่มืออยู่ครบ ทุกอย่างอยู่ครบได้ไปเหมือนออกรถใหม่นะครับผม โอเค รถคันนี้ เจ้า Kawasaki Ninja 300 วิ่งเป็นยังไงผมมีคลิปให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวดูหลังจอนี้ครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดจบคลิปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ไปดูว่ารถรุ่นนี้วิ่งเป็นยังไง เอาละไปแล้วสวัสดีครับผม